ท่าศาลาเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่มีชุมชนเก่าแก่ และมีประวัติการสร้างบ้านแปลงเมืองมายาวนาน เคยเป็นชุมชนโบราณที่อายุกว่า 1,000 ปี โดยเฉพาะโบราณสถานตุมปัง เป็นโบราณสถานที่มีอายุกว่า 1,300 ปี ตั้งอยู่ในเขตมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ หมู่ที่ 6 ตำบลไทยบุรี อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งโบราณสถานตุมปังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับความเชื่อที่เล่าต่อๆกันมาว่า ในสมัยก่อน หากใครมาขโมยสิ่งของจากโบราณสถานตุมปัง จะไม่สามารถหาทางออกได้ หรือถ้าเอาของออกจากโบราณสถานตุมปังไป ก็ต้องเอากลับมาคืนไว้ที่เดิม เพราะจะมีเหตุปัจจัยที่ทำให้เดือดร้อนกายเดือดร้อนใจ และต้องตั้งจิตอธิษฐานขอขมาทวดตุมปัง จึงจะพ้นเคราะห์ คนทั่วไปเรียกสถานที่แห่งนี้ว่าวัดตุมปังร้าง ตุมปังเป็นคำที่พ้องกับรากศัพท์ของภาษามาลายู หรือที่เรียกกันว่าตุมปัส แปลว่าที่อยู่อาศัย ก่อนหน้านี้เคยเป็นที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาพราหมณ์ เมื่อมีการเข้ามาของศาสนาพุทธ เลยกลายเป็นที่ประกอบพิธีกรรมของศาสนาพุทธ ตัวโบราณสถานตุมปังมีอาคารทั้งหมด 4 หลังด้วยกัน โดยอาคารจะล้อมรอบด้วยกำแพงแก้วทั้งหมด อาคารทั้ง 4 หลัง เรียกอาคารเป็นอาคารหมายเลข 1 2 3 และ 4 ซึ่งเรียกจากอายุการก่อสร้างของอาคาร อาคารหมายเลข 1 เป็นอาคารทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับฐานพระสยมในตัวเมืองนครศรีธรรมราช อาคารหลังที่ 2 มีลักษณะตัวอาคารคล้ายกับสถูปเจดีย์ มีการขุดพบโบราณวัตถุที่สำคัญ เป็นพวกสถูปซึ่งเก็บตัวอัฐิไว้ อาคารหมายเลข 3 เป็นลักษณะทรงฐานเจดีย์เหมือนกัน แต่จะมีห้องโถงตรงกลาง ซึ่งสามารถเข้าไปนั่งปฏิบัติทางด้านศาสนาได้ ส่วนอาคารที่ 4 เป็นอาคารลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้า เป็นห้องโถงโล่ง จะมีฐานเสากีบคู่ทั้งหมด 3 คู่ด้วยกัน ซึ่งตัวอาคารแห่งนี้เราก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพื้นที่สำหรับใช้ตระเตรียมข้าวของในการที่จะเข้าไปประกอบพิธีกรรมในอาคารหมายเลข 1 2 3 4 ในส่วนของความเชื่อจากบทสัมภาษณ์ เราได้สัมภาษณ์อาจารย์วิลาวัณย์ วิชัยดิษฐ ฝ่ายทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรม ศูนย์ส่งเสริมวัฒนธรรมและการกีฬา เล่าว่าในพื้นที่ชาวบ้านเชื่อว่าโบราณสถานตุมปัง เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ประกอบพิธีกรรม คนในพื้นที่มักจะเห็นในเรื่องของทวดตุมปัง เห็นเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ หรือบางคนก็อาจจะเห็นเป็นงูขนาดใหญ่ บางคนอาจจะเห็นเป็นเสือ ชาวบ้านเชื่อกันว่าทวดตุมปังจะเป็นผู้ปกปักรักษาแหล่งโบราณสถานแห่งนี้ ซึ่งเป็นสถานประกอบพิธีกรรมสำคัญในอดีต ในการศึกษาโบราณสถานตุมปังแห่งนี้ทำให้เรารับรู้ถึงเรื่องราวในประวัติศาสตร์ ทั้งในเรื่องของความเชื่อ ศาสนา และวิถีชีวิตของคนในชุมชน ที่สำคัญโบราณสถานตุมปังแห่งนี้เป็นสมบัติทางโบราณคดี จึงสมควรที่พวกเราควรจะอนุรักษ์ไว้ เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาต่อไป